สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุภูสุคนครับผมพอกับอ้วนพากินนี่แหละครับพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มเว้ยผลละพี่น้อง มา ตัวแรกแขกมัน โอ้โอ้เฮีย อื้อหือ ขนาดกรอบพี่น้อง อืม อืม อีกตัวพี่น้อง มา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  อื้อหือ อืม เลือกตัวพี่น้อง อืมฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเลย อันเด้อครับผม แซ่บๆกับผมแนวแก่ข้าวใส่แล้วเหมือนเนาะ พี่น้อง แก่ข้าวหน่อย เราต้องดูกัน นี่แก่ข้าวอะไรโอ้ผักแกมในบาท อ่ะ คำนี้ฝากพี่ฝากน้องครับผม อือหือ ไข่สองปูพี่น้อง ไปลองมึงพี่น้อง กุ้งสดๆกรอบๆ กับขนาดกรอบๆ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ